ยินดีต้อนรับค่ะ
ทำไมขนมเหล่านี้ถึงมีความหวานที่ไม่เหมือนกันเนี่ย ฉันอยากกินไปหมดทุกอย่างเลย เฮ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย
สวัสดี ฉันชื่อกลูโคส แล้ววันนี้ฉันกับเพื่อนๆจะทำให้เธอเข้าใจเองว่าความหวานที่ต่างกันนี้เกิดจากอะไร ฉันเป็นแหล่งพลังงานหลักของร่างกาย มีโครงสร้างโมเลกุลง่าย ดูดซึมเร็ว เป็นพลังงานหลักของเซลล์ในร่างกาย ใช้ในกระบวนการเมตาบอลิซึม และช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และก็ยังจำเป็นต่อการทำงานของสมองและอวัยวะต่างๆ ได้รับจากคาร์โบไฮเดรตทั่วไปเลย โดยที่ทุกคนจะสามารถพบฉันได้ในผลไม้ ผัก น้ำผึ้ง และอาหารที่มีแป้ง เช่น ข้าวและขนมปัง
อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง แล้วเพื่อนของเธอที่ว่านี่เป็นน้ำตาลแบบเดียวกับเธอหรือเปล่า
พวกเขาไม่ใช่น้ำตาลแบบฉันนะ ถ้าอยากรู้จักพวกเขาลองเดินหาพวกเขาดูสิ
ได้เลย ฉันจะตามหาพวกเขาให้เจอ
แล้วนี่ล่ะ
สวัสดีฉันชื่อฟรักโตส เธอคงอยากรู้จักฉันแล้วใช่ไหม งั้นเรามาทำความรู้จักตัวฉันกันเถอะ ฉันมีรสหวานมากกว่าน้ำตาลทั่วไป อยู่ในกลุ่มคาร์โบไฮเดรต ให้พลังงานแก่ร่างกาย ให้พลังงาน เปลี่ยนเป็นกลูโคสหรือไขมันที่ตับ หากเกินความต้องการอาจสะสมเป็นไขมัน มีประโยชน์เมื่อได้จากแหล่งธรรมชาติ แต่ถ้าได้รับจากอาหารแปรรูปมากเกินไป อาจเพิ่มความเสี่ยงโรคอ้วน ไขมันพอกตับ และเบาหวาน ถ้าใครอยากเจอฉันล่ะก็ ฉันจะอยู่ในน้ำผลไม้ น้ำผึ้ง ผักบางชนิด และน้ำเชื่อมข้าวโพดที่ใช้ในขนม น้ำอัดลม และอาหารแปรรูป เพื่อนของพวกเรายังเหลืออีกหนึ่งชนิดนะ รีบตามหาเขาด้วยล่ะ
ได้เลยฟรักโตส ขอบคุณที่ทำให้ฉันเข้าใจเธอมากขึ้นนะ
สวัสดี ฉันคือเพื่อนคนสุดท้ายที่เธอกำลังตามหา
ว่าแต่เธอชื่ออะไรหรอ
จริงด้วย ฉันลืมบอกไปเลยว่าฉันชื่อกาแลคโตส งั้นเรามาเริ่มทำความรู้จักกันเถอะ ฉันเป็นน้ำตาลที่ร่างกายนำไปใช้ร่วมกับกลูโคสในการสร้างแลคโตสในนม ฉันมีบทบาทสำคัญต่อสมองและระบบประสาท โดยเฉพาะในเด็กทารก และหากร่างกายขาดเอนไซม์ที่ย่อยกาแลคโตส อาจเกิดโรคกาแลคโตซีเมีย ซึ่งอันตรายต่อเด็กทารก เธอสามารถเจอฉันได้ที่นมสด นมผง โยเกิร์ต ชีส และผลิตภัณฑ์นมอื่น และพวกเราทั้งสามคนที่เธอเจอมาก็คือน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวนั่นเอง
เข้าใจแล้ว ขอบคุณที่ทำให้ฉันเข้าใจพวกเธอมากขึ้นนะ
อืม ไม่เป็นไร ด้วยความยินดีเลยล่ะ
งั้นฉันจะซื้อพวกเธอไปกินให้หมดเลย เอาทั้งหมดนี่เลยค่ะ